โอเค สวัสดีครับพี่เอกอีซูซุบ้านเก่านะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเนาะเดือนนี้ไม่ได้ทำคลิปกันเลยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวนะครับ การใช้งานนะครับ ระบบเกียร์นะครับของเจ้า 1.9 All New D-Max ของเรานะครับ รุ่นนี้เนี่ยที่พี่เอกถ่ายทำอยู่เป็น 1.9 ตัว Cab 4 ตัว S นะครับ เป็นรุ่น Cab 4 มาตรฐานนะครับ ก็อุปกรณ์ความปลอดภัยครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Airbag นะครับ ตัวนี้ ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ ระบบเบรก ABS มีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ตัว นี่วันนี้พี่เอกจะมาแนะนำเลย Reverse Ring นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า Reverse Ring นะ เดี๋ยวพี่เอกจะมาแนะนำว่ามันใช้งานแบบไหนอะไรยังไงนะครับอ่ะเริ่มจากระบบเกียร์นะครับ 1.9 ของเรานะครับ ตัว Gen 2 เนี่ย เครื่อง Gen 2 เนี่ย รุ่นนี้ 150 แรงม้านะครับ แรงอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ รุ่นนี้ประหยัดน้ำมันมาก แล้วก็มีเกียร์มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ นี่เรามาดู ระบบเกียร์กันนะครับ เกียร์เนี่ยเห็นไหมจะมี ตำแหน่งบอกเกียร์อยู่ 1 2 3 4 5 6 นะครับ มีตำแหน่งบอกเกียร์ที่ตรงนี้ แล้วก็จะมี เขาเรียกเกียร์ถอยหรือว่าเกียร์ R นะครับ เกียร์ R จะต้องใช้โยกอย่างนี้นะ เดี๋ยวเอกสารทิศให้ดูนะครับ ว่าวิธีการใช้เกียร์ R ทำยังไงเนาะ ก็วิธีการใช้เกียร์ R ไม่ยากนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ว่าถ้าตัวรุ่นเก่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะยังไม่มี reverse ring สามารถโยกแล้วใส่เกียร์ถอยได้เลย แต่รุ่นนี้เนี่ย เพื่อความปลอดภัยนะครับ อีซูซุห่วงใยเรื่องความปลอดภัยมากนะครับ ก็ มีตัว reverse ring ขึ้นมา เวลาเราจะใส่เกียร์ถอย เราต้องยกแหวนขึ้นก่อนแบบนี้ นะครับ แล้วดันซ้ายให้สุด แล้วก็ดันขึ้นนี่แบบนี้ ถ้าใส่ตำแหน่งเกียร์ถอยถูกต้องนะครับ จะมีสัญญาณเตือนร้องดังขึ้นอย่างเมื่อกี้นี้เอาใหม่นะ เราใส่เกียร์ถอยนะครับ เหยียบคลัตช์ยกแหวนขึ้นอย่างนี้ โยกซ้ายให้สุด อันนี้คือตำแหน่งเกียร์ถอยที่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเราไม่ยก reverse ring หรือแหวนยกตัวนี้ขึ้นเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ตำแหน่งเกียร์จะเป็นเกียร์หนึ่งทันที แบบนี้นะ นี่เห็นไหม ล็อกเกียร์มันจะได้แค่นี้ แต่ถ้ายกแหวนเมื่อไหร่เห็นมันจะมีอีกล็อกหนึ่งฟังเสียงนะ นี่เห็นนะ มันจะดังกึกแล้วก็ นี่ ไม่งงเนาะใส่ได้1 2 3 4 5 6แล้วเกียร์ถอยยก reverse ring ขึ้นดันซ้ายสุด แล้วแต่คนถนัดนะครับ อย่างพี่เอกถนัดแบบนี้เนาะ ลูกค้าบางคนก็อย่างนี้เลย ได้เหมือนกันนี่ ในขณะที่ใส่ตำแหน่งเกียร์แล้วขับรถออกไปแล้วนั้นเนี่ย ตัว Isuzu ของเราจะมีตัว Genius Sport Shift นะครับอยู่ที่แผงหน้าปัดก็คือว่าตำแหน่งบอกเกียร์นั่นเอง นะครับก็จะขึ้นว่าตอนนี้อยู่เกียร์อะไรแล้วนะครับก็ถ้ารอบเครื่องเหมาะสมก็สามารถทำการเปลี่ยนเกียร์ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ก็มาอธิบายเรื่อง การใส่เกียร์ถอยคร่าวๆแบบที่พี่เอกอธิบายไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีโปรดีๆนะครับสำหรับโปรแคปโฟหรือว่าเป็นตัวยกสูง Highlander หรือว่าจะเป็น m ิ X ก็ตามนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับเพจพี่เอกอีซูซุบ้านเก่านะครับ 096-391-2059 เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เพจด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ